ใช้ได้ไหม
เชื่อไหมนะครับ อย่าแหลกกลางเล่มก็จะพูดกลางไม่เก่งนะครับ
<laughs> แหลงใต้แหลงใต้หน่อยแหลงใต้ แหลงใต้
ชิ้นงาน
ครับ
ออกมาสวยครับ
ครับ ครับ
จะพูดไงดีวะพูดไปตู้เลยครับ
<laughs> งั้นขอบคุณกัน
โอเค
สวัสดีครับเพื่อนๆในช่อง YouTube และ Facebook นะครับวันนี้มีงานรีวิวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ อยู่ที่อำเภอ
พุนพิน
พุนพินอ๋อครับครับ นะครับ เป็นไงพี่เชื่อมง่ายไหมครับ
โอ้เป็นเลยง่ายครับ
ง่ายครับตอนนี้เราอยู่จังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
อยู่กับช่างอะไรครับพี่
ช่างเลินครับ
ช่างเลินนะครับ
ครับผม
อูนุ้ยเจริญครับ
อูลุงเจริญราชารอดครับผม
ครับผม อะไรนะ อย่าสั่นอย่าสั่น อย่าเก่งอย่าเก่งนี่ลูกพี่
โอ้แจมแจมโอ้ยอย่า
ห้ามยิ้มด้วยพี่ห้ามยิ้ม ต้องเก่งไว้อย่ายิ้ม
ผมคิดแต่เดียวนะ ค่อยเป็นค่อยไปครับไปเรื่อย
อันนี้เราโป๊แผลนะพี่นะ
ๆนี่นี่อุดรอยรั่วครับ
อุดรอยรั่ว
เสียดายเส้นดำมันเอา รู้ดำรู้แดงไปเลยสั่งซื้อใหม่ได้
ครับ ลูกพี่เอาแว่นไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ เชื่อมไปเรื่อยๆพี่
เอาโพสไปรับซื้อของเก่ากันชน
พี่อธิบายงานซ่อมตัวนี้ให้หน่อยครับพี่
เชื่อมง่ายครับ
เชื่อมง่าย
เชื่อมง่ายครับผมเชื่อมง่ายเชื่อมง่าย
เส้นเหนียวไหมเหนียวไหม
เส้นเหนียวครับไม่จะพูดเล่นนะครับ ผมมือใหม่นะครับ
นี่เพิ่งเชื่อมครั้งแรกใช่ไหมพี่
ครั้งแรกในชีวิตเลยครับเนี่ย
สะดวกขึ้นนะครับ
เชื่อมพลาสติกครั้งแรกนะครับแต่ว่าฝีมือนี่โอเคเลย นี่อันนี้แผลแบบทะลุเยอะนะพี่นะ
แผลใหญ่ครับแผลใหญ่
แผลใหญ่ทะลุเยอะด้วย
เจียครับเจีย นาพี่จุก
เป็นไงบ้างครับพี่ เป็นไงบ้าง
ผลงานครั้งแรกครับ ดูฝีมือครับพี่น้องครับ เหนียวแน่น
เหนียวแน่น โอเคไหมพี่
โอเคครับผมโอเคครับ
โอเคโอเคครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
โอเค
ครับตอนนี้เราก็มาเชื่อมนะครับเฟลลิ่ง ชุดสีมอเตอร์ไซค์นะครับ ไอตัวนี้มันจะลงไวนะพี่เห็นไหม แล้วกดนิดนึง นะครับ มือนิ่งเลยนะครับ
เข้าโค้งได้สะดวกสบายด้วย
เข้าโค้ง อันนี้เชื่อมพลาสติกไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์นะลูกพี่
<laughs> เข้าโค้งได้เลยครับ
เป็นไงเชื่อม ABS เชื่อมอีกจุดหนึ่งสองจุดเลยตรงไหนก็ได้
เชื่อมไม่ยาวเลยนะ
เชื่อมเล่นๆเลยพี่ อันนี้เชื่อมชุดสีมอเตอร์ไซค์ นะครับ
เชื่อมไปเลยสายเชื่อมชุดนี้เขาแถม
เต็มที่ไปเลยหมดแล้วซื้อใหม่ ลูกพี่ยิ้มหวานเลย หมดเหงื่อตกเลยลูกพี่เหงื่อตกเลย
ไม่ต้องไปกลัวตังเยอะแยะ
นี่
เข้าโค้งครับเข้าโค้ง
แล้วพี่จะเชื่อมทับตัวเดิมไปเลยเหมือนเราเชื่อมเป็นตะเข็บเลยนะพี่ แล้วมันมีเส้นเล็กกว่านี้ด้วยนะพี่ มีเส้นกลมเส้นใหญ่กว่านี้ก็มี
เป็นไงครับ
เป็นไงอ่ะพี่อธิบายหน่อยเป็นไงมั่ง
เป็นไงครับเพื่อน ดูนะครับเพื่อนครับ
แจม แจม
สวยไหมครับอุ้ยร้อนเลย
<laughs> โอเคนะพี่เป็นไงใช้ได้ไหม
เชื่อง่ายนะครับ อย่าแหล่งกลางเล่มก็จับพูดกลางไม่เก่งนะครับ
<laughs> แหล่งใต้แหล่งใต้หน่อยแหล่งใต้ แหล่งใต้
ชิ้นงาน
ครับ
ออกมาสวยครับ
ครับ ครับ
จะพูดไงดีวะพูดไปตู้แหล่งกลางนะ
<laughs> ก็ขอบคุณกัน
โอเคครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
โอเคครับสวัสดีครับพี่สวัสดีคร บสวัสดีครับ
เหมือนคำโฆษณาเลย
<laughs>
เนี่ยประวัตินี่เดียวเชื่อมไปเชื่อมไปเชื่อมไปนะผมว่าผมจะสวยนะ
โอ้
น่าแน่นอนแน่นอนเพราะรักคนเชื่อมหล่อ
อย่า
ยิ้มหวานหน่อย โอเคครับพี่
ไม่กลัวแล้ว